สวัสดีครับ ผม Mondsurvival Channel วันนี้เกม Honkai star rail นะครับ ความเดินตอนแล้วพวกเรานั้นได้ มุ่งหน้าที่เจโรซีนี้เพื่อมาหยุดภัยพิบัติที่ชื่อสเตลลอนนะครับ ที่มาดูดลมหนาวนิรันดร์แห่งเมืองนี้ด้วยนะครับ แล้วเราได้ทักสูงสุดมาช่วยด้วยอีกแรงนะครับ แต่ว่ามีสิ่งน่าสงสัยคือมีเสียงประหลาดที่กำลังพูดกับ ผู้พิทักษ์สูงสุดอยู่ หรือว่าเป็นเสียงอะไรบางอย่างที่นำพาดวงหลังแล้วไม่รู้เหมือนกัน
たたちが見たのは
สิ่งที่เธอเห็นข้างนอกก็คือทำความเคารพเกมมาล่อที่เห็นได้ในเจอบอก
ベロブルグで最も一般的な地髄暖房だ。見た目は素朴だけど
ภายนอกดูไม่สุดตาแต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นการอยู่รอดของผู้คนเลยนะ
人々の命を保証してくれてる。外の猛吹雪に耐えられる暖房器具がなきゃ
พหิมะด้านนอกรุนแรงถ้าไม่มีวิธีการที่พึ่งพาได้เวลบอก
ベロブルグはとっくに死の街になってるだろうね。
คงได้กลายเป็นเมืองที่ละลายไปนานแล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะ
<laughs> 気にすんなって。
เล็กน้อยน่ะนี่เป็นครั้งแรกเธอมาเยือนเลยนะเป็นระบอกเลยนะฉันแค่ให้เธอสัมผัสถึงความอุ่นของเมืองนี้น่ะ
初めてベロブルグに来たんだろ。この街の人情味を味わってくれたら私も嬉しいから。ところで
อีเชพวกเออเองก็เรื่อยเปื่อยอยู่เหมือนกันมันฉันจะซ่อมเครื่องยนต์
あんたたち暇そうだね。機器の修理を手伝ってくれない？
ที่ดีไหมคิดว่าเป็นกิจกรรมช่างฝีมือ
手工芸だと思えば面白いよ。
น่าสนุกดีไหมได้สิฉันมีธุระอื่นเนาะ
よし、じゃあお姉さんがお手本を見せてやる。
เยี่ยมเลยงั้นสถานที่เธอดูก่อนแล้วกัน โอ้ยไงมาลองซ่อมหน่อยสิ โอ้ยกลไกนี่ก็ง่ายๆมากเลยครับ กล้วยๆท้าทายสำเร็จ
そういうことだったのか。
คุณสวาน
いいね。
ใช้ได้นี่คล่องแคล่วแถมยังหัวไวมากเลย
手先が器用で察しもいい。私の助手にならない？
สนใจไปช่วยฉันไหม ค่าแทงอาจไม่เท่าไหร่แต่ด้านอื่นรับรองว่าแฟร์กับนายแน่นอน
報酬の保証はできないけど、他の福利厚生なら安心。
ได้สิไม่มีปัญหา
はあ？
流されやすいにも程があるでしょう。
หือนายก็ รับปากง่ายเกินไปหน่อยไหมอ่ะอ่ะอ่ะแค่เราเล่นขำๆน่าอย่าจริงจังสิ
冗談だって。真に受けないで。私は別の仕事があるから他のところも回っておいでよ。
ฉันคงต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะ พวกเธอไปเดินเที่ยวที่อื่นต่อเถอะเวิร์กช็อปดีต้อนรับเธอเสมอ
からくり工房はいつでもあんたたちを歓迎する。
และแน่นอนว่ายินดีต้อนรับ
もちろん
เธอมาจากได้ซอยใช้ซอยด้วยนะ
買い物してってくれるなら大歓迎だ。
へえ、
เฮ้ว่าเป็นห้องโถงที่สวยมากเลย
綺麗なロビー。今夜はふかふかなベッドとポカポカの枕
ในที่สุดฉันก็ได้นอนบนเตียงที่นอนและได้นอนนุ่มๆจะด้วย
だ。後で枕投げしな
คืนนี้มาเล่นปลาหนอนกันไหมเอาเปล่า
い？するでしょ。このホテルの枕なら
ฉันว่าหมอนของโรงแรมนี่ต้องทำมาจากขนห่านแน่ๆเลย
きっと羽毛だと思うんだよね。
美月、
มัดก่อนหน้านี้ที่อยู่ในป้อมคิริพอตเมื่อกี้
クリフォト城にいる時。
ストップ。
จุด
言いたいことなら分かってるって。
ฉันรู้ว่านายบอกว่ามัดก่อนหน้านั้นพูดมากเกินไปนะ
どうせ
หรือ
美月喋りすぎだとか、
มัดเธอไม่ควรเปิดเผยเป้าหมายคนที่ไม่น่า
美月
พอใจเลยนะ
他人に俺たちの目的を明かしてどうするとかでしょ。
ฉันรู้แหละน่า ก็ใครใช้ให้เธอสองคนพูดอ้อมไปอ้อมมานะ ให้พูดให้รู้เรื่องกันล่ะ
はいはい、了解。でもほら、
นายนายดูสิตอนนี้นายเอาผลลัพธ์ออกมาเดินมา
いい結果になったでしょ。貴賓扱いされてるし、
รอรับการต้อนรับจากแขกคนพิเศษ
超豪華なホテルに泊めてもらえるし、
ได้พักโรงแรมหรูหราสุดหรูไง และยังได้รับการสนับสนุน
現地政府の支援まで受けてる。
ของกำลังพื้นที่อย่างเต็มที่ด้วย
今回の開拓任務も順調に進むと思うんだ。
ดูเหมือนกำลังบุกเบิกได้ราบรื่นสุดๆไปเลยนะ
いや、
เปล่าเปล่าไม่จริงๆแล้วที่ฉันอยากจะพูดไม่ใช่เรื่องนี้หรอกนะ
その話じゃなくて。
じゃあ何？
เอาล่ะ เอาล่ะ งั้นนายว่ามาได้เลย
クリフォト城にいた時、
ก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่ในคิวพอร์ตเธอได้สังเกตพิทักษ์สูงสุดคนนั้นไหม
あの大守護者に何か感じなかったか？
もちろ
แน่นอนสิร่วมผจญภัยกับเธอมานานขนาดนี้
ん、うちだってあんたたちと冒険しながら
ความสามารถสังเกตการณ์ของฉันถูกลับคมมาไม่น้อยเลยคือเรียกว่าไม่ธรรมดาขอบอก
鋭い観察力を磨いてきたんだから。
ฉันรู้สึกว่าผู้ทักษ์ สูงสุดแปลกๆอยู่นะ
おかしい？
แปลกตรงไหนน่ะก็เป็นผู้หญิงปกติคนหนึ่งนะ
普通の女の人だったよ。
ตอนแรกรู้สึกว่าคุยด้วยกันยากอยู่สักหน่อยแต่พอคุยด้วยเหตุผลก็รู้สึกว่าอ่อนโยนมากเลยนะ
最初はちょっと声をかけづらい人かと思ったけど、ちゃんと話してみたら優しかった。ただ、あの人の目、
แค่ว่ารู้สึกแววตาของเธอคนนั้นดูเหมือนสามารถมองทะลุได้เลย
見透かす力があるというか、
ถึงแม้เธอกำลังพูดคุยกับเราอยู่
つまり、うちらと話してても
แต่สายตากลับดูเหมือนจับจ้องไปที่บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ไกลออกไป
遠くにある何かを見てたような。
ああ、俺も同感だ。
เออฉันรู้สึกเหมือนกัน อย่างกับว่าในห้องนั้น
あの部屋にいたのは俺たちだけじゃなかった気がする。
ไม่ได้มีแค่พวกเราอย่างนั้นเลยนะ
え、
เอ๊ะ
何その言い方。
พอนายพูดแบบนี้ฉันรู้สึกหวั่นๆเหมือนกันแฮะ
急に怖くなってきた。
อืม โอ้ย หรือว่าจะเป็นมนุษย์ล่องหนกันนะ
それじゃ炭鉱の目はごまかせないよ。
ทำแบบนี้มีทางที่จะพ้นจากดังเหอะไม่ได้หรอกน่า
俺の考えすぎか。
ฉันอาจอ่อนไหวเกินไป แต่เธอสัญญาว่าจะช่วยหาหวังว่าเธอจะไม่ผิดคำพูดนะ
手を貸すという約束、守ってくれるといいんだが。早く休もう。
รีบพักผ่อนเถอะ
明日の話し合いのために気力を養っておけ。
จะมีแรงสำหรับการเจรจาในวันพรุ่งนี้เต็มที่ โอเค ในที่สุดก็ได้นอนบนเตียงแสนสบายในคืนพักผ่อนที่อบอุ่นสักที โอ้ที่แสนอบอุ่นสบายสี อืม นี่สินะห้องนอนหมายเลข
まだやりたいことがあるのか。
ยังไงมีอะไรหรือเปล่า พรุ่งนี้ช่วงเวลากลางวันต้องผู้ทักษ์ศึกคงไม่เวลาเดินเที่ยวแล้วนะ
明日は守護者との面会があるんだ。散策する時間はないぞ。
วันนี้พอแค่นี้ก่อนไปกันดีกว่า
長い一日だったよ。
วันนี้ช่างยาวนานเหลือเกินฉันอยากอาบน้ำอุ่นๆแล้วก็นอนเต็มที่สักตื่นแล้วล่ะ
ゆっくりお風呂に浸かってぐっすり寝ようっと。
ทุกคนพักผ่อนเต็มที่นะ
おやすみ。
ได้เลย
早く寝て体力を温存した方がいい。
รีบพักผ่อนออนไลน์ดีกว่า ฉันว่าหลายวันต่อจากนี้คงต้องเหนื่อยไม่น้อยเลยล่ะ
これからの数日間、大変なことになりそうだから。
じゃあうちは部屋に戻るね。
งั้นฉันกลับห้องนะรถไฟดับไฟแล้ว
列車が衝突するのじゃ。
โอเค วันนี้เตียงที่เราจะนอนคือการพักผ่อน โคเรีย โคเรีย
だ、
เออ
誰？
ท่านเป็นใครน่ะ ไม่สิ
違う。
คืออะไรกันแน่
一体何？
เราเป็นพันธมิตรกัน พันธมิตรผู้ติดตามผู้ทักษ์หลายชั่วอายุคน
何が
พวกท่านต้องการอะไรกัน
したいってわけ？
สร้างโลกที่กำลังสูญสิ้นใบนี้ขึ้นมาใหม่ และช่วยทำให้ความหวังเธอให้เป็นจริง เสียงหลอนชะมัดเลยแฮะ เมนูน้ำชาอย่างก็ เอาเธอ
ねえ、聞こえた？
นี่มอนเซิร์ฟเวอร์ นายได้ยินไหม
外にシルバーメインが集まっている。
มีกำลังซิลเวอร์แมนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ประตูเข้าโรงแรมด้วย
好意的な感じはしないな。
ดูเหมือนได้มาอาดีด้วยล่ะ
うちらの迎えにしては
ถ้านายบอกว่าตอนรับ
空気が重すぎじゃない？
พวกเรามันอากาศก็ออกดูจริงจังไปหน่อยนะ บางทีพวกเขาอาจจะไม่ต้อนรับเราก็ได้
それは盲点だったわ。
นี่เป็นสิ่งที่คิดไม่ตกจริงๆเลย
とりあえず会いに行ってみよう。
ไปเจอพวกเขาก่อนแล้ว มัวแต่อยู่ที่นี่ก็เปล่าประโยชน์
ここで考えていても時間の無駄だ。
เถอะ
下でブローニャ様が待っている。
ที่พวกเธอ ผู้บัญชาการบอลยากำลังรออยู่ที่ข้างล่าง
早く会いに行け。
รีบลงมาหาท่านเร็วเข้า
くれぐれも妙な真似はするなよ。
แล้วอย่าเล่นตุกติกเชียวล่ะ
うちら
คงได้เกิดเรื่องใหญ่อะไรกับพวกเราหรอกใช่ไหม
何か大きな事件に巻き込まれたわけじゃないよね。
เฮ้ย งานนี้คงไม่ได้ผ่านไปง่ายแล้วล่ะ อ๋อ บอลยานี่นะ เอาเถอะ มีเรื่องอะไรเหรอครับคุณบอลยา
あれ？
อ๋อเธอคือคือคนที่อยู่บนห้องคิวคิวพอร์ตเมื่อวานนี่นา
あんたは昨日クリフォド城にいた。
私はブローニャ・ランド、
ฉันชื่อบอนยาแลนด์รักษาผู้บัญชาการกองทัพซิลเวอร์ในนามของราชาแห่งหมองคล้ำ
シルバーメインのリーダー代行だ。真に高貴な琥珀の王の名のもと、
ผู้สูงส่งใกล้เคียงภายใต้คำสั่งผู้พิทักษ์
偉大なる守護者
โคเลแลนด์
カカリア・ランドの命により、
เรามาเพื่อจับกุมผู้ผู้บุกรุกที่ตั้งใจจะแผนปลุกระดม
反逆を目論む罪人を逮捕する。
ให้เกิดการก่อระบฏ
大守護者代理として、
และในฐานะตัวแทนผู้พิทักษ์สูงสุด
あなたたちの行動と発言の権利を一時的に剥奪する。
เราขอจำกัดสิทธิในการกระทำและคำพูดของทุกคนชั่วคราว
裁判団があなたたちを裁くとき、
เมื่อขณะผู้พิพากษาทำการพิจารณา
弁明の機会が与えられる。
ผู้คนจะมีโอกาสอธิบายและโต้แย้งได้
以上、
อย่าขัดขืนหรือต่อต้าน
無駄な抵抗は諦めて、
แล้วมากับฉันเถอะ
ついてきなさい。
ま、待ってよ。
เดี๋ยวนะ
昨日の話と違うじゃん。
ก็ไม่เหมือนอย่างที่คุยกันไว้นี่นา เธอคนนั้นบอกว่าเชิญพวกเราไปหารือเรื่องสำคัญกันนะ
今日の面談で重要な話をするって。
これは間違いなく
นี่คือแผนการหักหลัง ไม่ต้องสงสัยเลยนะ
計画的な裏切りだ。
また囚人になるの？
ตกเป็นนักโทษอีกแล้วเหรอเนี่ยเหมือนกันว่าในทุกๆสามโลกต้องมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหนึ่งหรือมั้ง
みっつも星を渡ってると似たようなことが起きるんだね。
それはお前がいつも急に熱くなって
นี่ก็เพราะว่าพอเธอ ร้อนขึ้นมา ทำอะไรโดยไม่วางหาแผน
計画もなしに行動するから。
うちも成長したよ。
ไงล่ะ ฉันโตขึ้นแล้วนะยะ
今だって計画を考えてんの。
ตอนนี้ฉันกำลังคิดแผนอยู่นะ เอ่อฉันมีแผนแล้ว
計画、計、そう、二人とも
โอ้ย มอนเซเวอร์นำเถอะพวกนายดู
あそこの路地を見て。
ซอยตรงนี้อยู่ทางนั้นสิ
あそこは裂界の侵食によって封鎖されている。
ทางนั้นดูถูกปิดเพราะกัดกร่อนเฟกเมนทัม ฉันรู้แล้วล่ะแผนนี้อาจจะดีก็ได้นะ
なるほど。確かに実現可能な美月、
มอนเซเวอร์มาเตรียมหนีกันได้ดีให้ดี
逃げる準備だ。
え、本当にいいの？
ฮะเล่นจริงเหรอ ฉันแค่พูดไปอย่างนั้นเองนะ
適当に言っただけなんだけど。
ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วหนีตอนไหนล่ะ ถ้าไม่ใช่ตอนนี้
小市妙さん。
สามวันจากนารีอื่น สามวันดี สี่วันขาย
し、列車組の合図だよ。
ชูนี่มันรหัสทีมขบวนรถไฟนี่นา
いちまで数えたら、
เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามเมื่อไหร่นายก็วิ่งพร้อมกับเราเลยนะ
うちと一緒に走ってね。
訓命無二。
สองจิตสองใจ
おい、何をブツブツ言っている。
นี่ทำอะไรกันอยู่ได้ มากับเราได้แล้ว
おとなしくついてこい。
一位先進。
หนึ่งในใต้ล่ะ ฟาดกันไป โอ้โห สวย รถนี้อย่างอลังการงานสร้าง รถนะ ไม่ได้ทานยา แบแบไปเกาะ
ではでは皆さん、お先。
ขอตัวก่อนนะจ๊ะทุกคน
飛び込みました。
พวกเขาวิ่งเข้าไปแล้วนะกล้าวิ่งเข้าไปในเฟเมนทัมอย่างนั้น
自ら裂界へ飛び込むなんて
ไม่รู้ว่ามั่นใจเกินไปแล้วหรือว่าเราหาที่ตายกันแน่
自信過剰なのか自滅の道を選んだのか。
ดูเหมือนว่าตัดสินใจท่านแม่ของถูกต้องสินะ
やはりお母様の
失踪か死亡と報告しましょうか。
เราต้องกลับไปรายงานไหมพวกเขาหายตัวหรือตายไปแล้ว
いや、
ไม่ได้ ผู้พิทักษ์สูงสุดสั่งจัด
大守護者様は犯人を捕らえろと命じた。
จับกุมนักโทษ เราจะได้ตามให้เขาแค่พวกเขาหนีเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามได้หรอกนะ
封鎖エリアに飛び込んだとしても追撃を止めるわけにはいかない。
ไม่ว่าจะเป็นหรือตายฉันก็ต้องไปดูเหตุกับตาให้ได้
生きていようが死んでいようが。
承知いたしました。
รับทราบค่ะ
私が今できることは
เรื่องที่ฉันยังทำได้ตอนนี้ ก็คือกำจัดคนร้ายที่คุกคามเบลบอก
ベロブルグを脅かす悪党の駆逐、それだけだ。
เข้าข้างเรา เอ๊ะเอ๊ะหนี โอ้โห โอ้โอ้ระวัง โอ้โห ดักตั้งแต่ต้นตามเรามาจนได้เหรอเนี่ย
本当に追ってきた。それどころか待ち伏せ。
แถม อีกต่างหาก ฮึ
甘く見られたものだ。
กล้าดูถูกกันเหรอเนี่ย
裂界に侵食されていても、
ต่อให้ถูกเฟเมนทัมกัดกร่อนไปแต่ยังยังไงก็คือส่วนหนึ่งของเบลบอก
ここはベロブルグの一部、私たちの郷土。
มันเคยเป็นบ้านของพวกเราพวกทหารรับจ้างรู้จักที่ดีกว่าใครๆเลยล่ะ
シルバーメインは誰よりもここに詳しいの。鬼ごっこは終わり。
เล่นเลิศได้จับได้แล้ว
武器を下ろして
วางอาวุธลงซะ แล้วกลับไปกับเราเถอะ
私についてきなさい。
しつこい。
เธอนี่มันน่ารำคาญจริงฉันเข้าใจเลยว่าทำอะไรผิดตรงไหน
うちらが何の罪を犯したっての？こんなところまで追われる筋合いないって。
เราแค่ถึงได้ทำจิตไม่เลิกลาแบบนี้
私が受けた命令は
คำสั่งฉันคือมาจับกุมพวกคุณ
あなたたちを逮捕すること。
ส่วนเรื่องละเอียดความผิดและการตัดสินโทษ
詳しい罪状と判決は裁判員たちからせ。
คณะผู้พิพากษาจะพิจารณาผู้คนเอง
昨日俺たちに会ったこと
เมื่อวานเธอเห็นเรานี่นาจำได้ไหม
覚えてるか？
ตอนนี้คุณโคเรีย
あの時は貴賓としてカカリア殿に招待された身だった。
ต้อนรับเราในฐานะแขกผู้มีเกียรติเลยนะ
それが一夜にしてこれほどの変化だ。
ชั่วเข้าคือสถานการณ์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเราเองก็ยอมรับได้ยากเหมือนกัน
俺たちも納得できない。
昨晩、守護者様はあなたたちを調査した。
ท่านประธานได้ตรวจสอบภูมิหลังของพวกคุณแล้ว
そして私を呼び出し、
ท่านเรียกฉันเข้าไปพบเมื่อคืนและบอกฉันว่า
あなたたちが我々を欺いたのだと説明した。
พวกคุณเราหลอกเราอยู่ ฐา
あなたたちの身分も目的も全てが偽りで、
ฐานะและจุดประสงค์ของพวกคุณเป็นเพียงการจัดฉากขึ้นเท่านั้นแต่ความจริงพวกคุณตั้งใจจะมาทำลายการปกครองเมืองของเวลบอกของผู้สร้างเมืองต่างหากล่ะ
真の狙いはベロブルグにおける剣奏者の管理体制を破壊することだと。
はあ、
หาแกแม่มดนี่ทำไมตีสองหน้าเก่งแบบนี้
影ひなたのあるおばさん。
大守護者様への侮辱は
การลบหลู่ผู้ทักษ์สูงสุดใน
あなたたちの罪を重くするだけ。
ที่สาธารณะแบบนี้มีแต่ต้องโทษพวกคุณหนักขึ้น
早く武器を下ろして降伏しなさい。
วางอาวุธลงแล้วมอบตัวซะดี
言っても無駄だ、美月。
ๆพูดไม่มีก็ประโยชน์สินะมัส อย่างน้อยก็มีเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ
これだけは覚えておけ。
เรายอมให้โดนจับไม่ได้เด็ดขาดเลย
俺たちは絶対に捕まるわけにはいかない。
逃げ道がないなら
ในเมื่อไม่ทางหนีแล้วงั้นแสดงความเจ๋งของทีมรถไฟให้พวกเราเห็นเลย
列車組の凄さを見せつけてやる。
โอเคก็สวยสิครับ เอาเถอะยังไงพวกเราจะก็ไม่คณามือหรอก
盛り上がってるじゃん。もっと。
อืม <coughs> เก็บอันติไว้สำหรับหัวหน้าเลย ถือว่ารอบแรกง่ายจัง เฮ้ย ก้มหัวลงอ้าโอ้โห
ブローニャ様。
ท่านบรรยา
仕方ない。私自ら
ให้ฉันจัดการพวกคนชั่วเอง
悪党どもに制裁を。
เหล่านี้เอง ก็สวยสิ มันเจอ กระบอกทุกสักปึก
ルールは
ให้ได้ติหน่อย
破るためにある。
งั้นเพิ่มความเร็วหน่อยแล้วกัน สวย
ここへ。
邪魔しに来たの？乗ってる？己を解き放つ準備はいい。反抗、平等、霊落。おやすみ。
退きなさい。
この曲をあんたに。
สวย
手の施しようがないわね。
งั้นเรามาเพิ่ม
我に力を。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。
始めるか。
己を解き放つ準備。
โอเค
反抗、
ได้เวลาล็อกไฟเออร์
平等。
สวย
あの子
ผู้หญิงคนนี้เก่งชะมัดเลย
なかなかやるね。
นี่เราเหอะถึงเวลาแสดงพลังที่ซ่อนของนายแล้วนะ
ねえタンコ、あんたのとっておきでも使ったら？
その役はお前に譲る。
เชิญเธอก่อนละกัน
ちゃ、
ชิไม่สนุกเลยแฮะ
つまんないの。
降伏しなさい、侵入者。
ยอมแพ้ซะเถอะผู้บุกรุก ฉันลองว่าพวกคุณได้รับ
公正な判決をあなたたちに約束するから。
การตัดสินอย่างธรรมแน่นอน
あのー、
โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจทำลายบรรยากาศตึงเครียด
この張り詰めた空気を破るつもりはなく。
นี้หรอกนะ โอ้โห ชัดเลยว่ะ โอ้โห ระเบิดควันไปเลยเหรอเนี่ย
何者？
ใครน่ะ
息が。
ฉันหายใจไม่ออก
この散歩、
ฉันแค่อยากจะบอกว่า
助けてくれた友を見捨てるなんてできません。
แชมโปจะไม่ยอมให้เพื่อนที่เคยช่วยเหลือกันต้องตกที่นั่งลำบากหรอกนะ
義理はちゃんと通すのが。
เพราะแชมโปคนนี้พูดจริงทำ
彼らは苦しんで
พวกเขาจะทรมานจะเสียสละและตายเพราะคำสั่งของฉัน
犠牲になる。私の命令で死ぬの。
สิ่งที่ต้อนรับพวกเขาไม่ใช่ความตายหากแต่พวกเขาถูกต้อนเข้าสู่โลกใหม่
じゃあ下層部の民たちは？
แล้วพวกคนที่ด้านล่างล่ะพวกเขาต้องสูญเสียการปกป้องของผู้สร้างเมืองไป
彼らは剣奏者の庇護を失ってしまう。きっと私は
แล้วคงต้องมองฉันเป็นผู้เผด็จการเนี่ยนะ
暴君とみなす。
เธอได้เห็นโลกที่เราสัญญากันไว้แล้ว ความเข้าใจผิดชั่วครู่และการช่วยความรุ่งโรจน์อันเป็นนิรันดร์ พวกเราเคารพการตัดสินใจของเธอ
わかった。
ฉันเข้าใจแล้ว มีสติหน่อยของเล่นของนายนี่ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นหรอกนะ
落ち着きなさい。君のおもちゃにそんな破壊力があるわけない。
じゃあ、なぜ目覚めないのです？
ถ้างั้นทำไมเขายังไม่ฟื้นล่ะ
普通に眠っているだけよ。
ก็เพราะเขาหลับอยู่นะสิ แถมเมื่อกี้
寝言
ละเมอพูดพร่ำด้วย
聞こえなかった？
น่าสงสารจริงๆ
かわいそうに。
คงจะเป็นฝันร้ายน่ากลัวมากแน่ๆเลย
きっと怖い夢で。ところで散歩、
เชมโป้ ฉันบอกตามตรงสิว่านายจะจัดการกับเด็กน้อยจากโอเวอร์ลอร์ดคนนั้นยังไงดี
正直に言ってちょうだい。あの上層部の子をどうする気？
どうって？
จัดการยังไงล่ะ ก็จัดการพร้อมกับคนอื่นนะสิ
他の人と同じく
หาโอกาสได้ก็ส่งตัวกลับไป
木を見て帰ってもらおうかと。
อะไรทำนองนี้แหละ ว่าแต่ทำไมคุณถึง
どうして？
私は騙されないからね、散歩コースキー。
นายคิดจะปิดฉันให้ได้เหรอเชมโปโคสกี้
連れてくるつもりはなかったんです。
ฉันไม่ตั้งใจจะพาเธอคนนั้นมาเลยนะ
ただ煙が濃くて
หมอกควันหนามากฉันเองก็งงๆไม่รู้ว่า
僕も慌てていたので。
พามาได้ยังไงเหมือนกัน
何を考えているの。
เชมโป้ฉันไม่รู้นะว่านายเล่นพิเรนอะไรอยู่นะ
上層部のことは君と関係ないのよ。
เรื่องของโอเวอร์ลอร์ดเกี่ยวอะไรกับ
どうして自分から絡むのかしら。
นาย ทำไมต้องหาเรื่องใส่ตัวด้วยนายยังตัวเด็กไม่พอเหรอต้องใช้วินไฟ
今でも十分目立つのに、そんなに遅延に狙われたいの？
เห็นข้าพอใจหรือยัง
そんなこと言わずに。
อย่าพูดแบบนี้สิฉันเชมโป้คอยดูแลเพื่อนๆอยู่เสมอ
僕は友達を助けたまでです。
คนพวกนี้เคยช่วยฉันเอาไว้นะไม่ว่ายังไงก็ต้องตอบแทนสิ
この人たちにお世話になったので、その、それに遅延も。
และอีกอย่างวินไฟแล้วยังไง ไม่แน่ว่าฉันจะพาพวกนี้อาจมีประโยชน์ต่อวินไฟก็ได้นะใครจะไปรู้ล่ะ
僕が連れ帰った人が遅延の力になれないとは限りません。
だから勝手に歩き回ってもいいように放っておいたの？
นี่คือเหตุผลที่นายปล่อยฉันวิ่งเพ่นพ่านตามอำเภอใจพวกเขางั้นเหรอ
おっと、それは事故、事故です。
อ่าอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุล้วนๆล่ะฉันไปกับพวกเขากลับมาเดี๋ยวนี้แหละ
すぐ探しに行きます。
あの子は
ทางที่ดีนายควรรีบตามหาผู้หญิงคนนั้นเถอะ
早く見つけ出してちゃんと見張っておいた方がいいわ。
จับตาดูเอาไว้ เมืองด้านล่างถูกปิดมากว่าสิบปีแล้วจนเด็กแทบไม่ลืมไปแล้วว่า
下層部が封鎖されて十数年、子供たちは地上の人の顔を忘れつつあるというのに、
คนเมืองด้านบนหน้าตาเป็นยังไงแล้วจู่ดันมีเด็กผู้หญิงใส่ชุดกองกำลังซิลเวอร์แมนโผล่มานะ
シルバーメインの制服を着た人間が急に
เฮ้ย
急に現れた。遅延がこのことを知ったら、
นายก็คิดดูถ้าวินฟารู้เข้าจะทำไงถ้านายและคนคนนั้น
あの子や君に対して一体どう出る。
わかりましたよ。今探しに行きますから。
ฉันรู้แล้วน่า ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละส่วนแขกคนนี้ของฉันก็รบกวนคุณดูแลด้วยนะ
僕の客人はお任せします。
โอ้ย งานนี้งานช้างแน่นอน โอ้ เจ้าขี้เศร้า
やっと起きたのね。
ตื่นได้สักทีไหน
あ、
เอ้ยที่แท้ก็เธอเธอนี่เอง
どうも、
ฉันก็นึกว่าทำไมคนตามหลังนึกว่ามาถูกปล้นซะอีก
あなたたちだったんですね。尾行されてる気がしたので、追いはぎかと思って足を早めたのですが、
ก็เลย เลยรีบเดินให้ไวขึ้นฉันรู้ว่าพวกเธอตั้งแต่แรก ฉันคงโผล่เข้าไปทักแล้วนะ
知っていたら大歓迎でしたよ。
でたらめ言わないで。
ไม่ต้องมา ไม้นี้เลย
不安だったから逃げただけでしょ。
นายเห็นพวกเราก็ร้อนตัวรีบเผ่นไปเลยนะหากล่ะ
僕が？
เออ ฉันเรียบร้อนตัวตรงไหน
あ、
อ่าอ่าฉันเป็นโป้ได้เรื่องต้องรู้สึกผิดสักหน่อยนะ
<laughs> そんなバカな、我が人生に恥じることなどありません。
ไม่นะหรือว่าฉันไปทำอะไรให้เพื่อนรักทั้งหลายพอใจหรือเปล่า
まさか。
นายทิ้งพวกเราไว้กับพวกเราซิลเวอร์แมนนะหากเรา
いやいや、逆に、もし僕が逃げていなかったら、ジェパードに仲間と思われ逮捕されて、今は牢屋の中でしょ
เราคิดในแง่หนึ่งสิฉันทำไม่ทางหนีแล้วกีพาจับพวกเราได้หมดแล้วก็ เขายังใช้โอกาสพวกเธอได้พูดแบบนี้คงจะโยนเข้าตารางไปตั้งแต่แรกแล้วนะ
う。僕はずっと影から
ฉันแอบเฝ้าดูเธออยู่ตลอด
あなたたちを見守ってたんですよ。
รู้ไหมว่าพวกเราจับตาดูเธอนานแค่ไหนน่ะ
シルバーメインの監視から人を救うのは大変なんですから。
ไม่ง่ายเลยนะที่จะหาโอกาสช่วยพวกเธอได้เลยนะ
ここに連れてきたのは、
ก็ต้องให้พวกเธอมาอยู่ที่นี่ ฉันเองก็ไม่ได้ทางเลือกจริงๆ
どうしようもなかったからです。
ถ้าขืนอยู่ทั้งด้านบนแล้วก็
地上は危険すぎますから。
อันตรายเกินไปเราต่างก็โดนกองทัพซิลเวอร์แมน
僕たちは全員
หมายหัวอยู่
お尋ね者なんですよ。
ถึงแม้ว่าด้านล่างจะแย่ แต่ตอนนั้นอย่างน้อยกองทัพซิลเวอร์แมนก็ไม่ทางตามถึงด้านล่างนี้ได้หรอกนะ
地下はどこも劣っていますが、その代わりシルバーメインは追ってこない。
ไปที่ที่ที่ปลอดภัยเลยทีเดียว
絶対に安全だとも言えるでしょう。
だとしても
หรืออย่างนั้นไม่ต้องทำให้พวกเราถึงขั้นสลบเลยนี่
気絶させる必要はないだろう。
あの時は危険な状況だったので、
ก็ตอนนั้นสถานการณ์คับขันนี่ มีเวลาคิดที่ไหนกันล่ะในมือมีอะไร
持っていたものを投げてしまいました。
โยนก็โยนไปนะ
何かを隠すためじゃないのか。
ไม่ใช่เพราะอยากปิดบังอะไรเลยนะ เพราะบางอย่างที่ไม่อยากให้คนอื่นรู้อย่างเช่นพวกเรานะ
俺たちのような人間に知らせたくない秘密とか。
เอ
タンコ、
อ ดังเหอความลับอะไรเหรอ
秘密って。
詳しい内容は知らないが、
เขาเองก็ไม่รู้แน่ชัด ฉันรู้ว่า
きっと何かを隠しているのは間違いない。
เบื้องหลังของเพื่อนคนนี้คงต้องมีอะไรไม่ชอบพากลแน่ๆ
はあ、
เออ ก็ได้ ฉันช่วยพวกเธอเองบริการสุดประทับใจ
いいでしょう。
ไม่คิดเงิน
無料で手をお貸しいたしますので、
แต่ขอร้องล่ะพวกอย่าไปพูดจามั่วซั่วแบบที่ไหนที่ไหนอีกล่ะ
言いふらさないでくださいね。誠意を持って
เพื่อแสดงถึงความจริงใจของฉันฉันจะพาพวกเธอไปรู้จักกับวินไฟ
皆さんを地縁のところまで案内します。地下のすべては
ละกันถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเมืองด้านล่างแล้วก็
彼らに聞くのが一番早いですから。
หาพวกเขาได้เลย นำทางไปสิ คราวนี้อย่าหลอกพวกเราอีกนะ
ご安心を。この散歩、
สบายใจหายห่วงขอย้ำเดิมว่าแชมโป้จะไม่ยอมให้เพื่อนที่ช่วยเหลือตกที่นั่งลำบากอย่างแน่นอน
助けてくれた友を見捨てるなんてできません。
で、その遅延という組織の
ว่าแต่ ว่าแต่วินไฟเขาทำอะไรได้บ้างเนี่ย
仕事は？
何でもやってます。秩序を維持し、資源を集めて
โอเค
物資を配るとか。物資といえば僕。
อืม
あれ、
เฮ้ โจโฮไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ
ジョシュアがここにいないな。
あの光る鉱石は？
แดงเรืองแสงนี่มันคืออะไรกันแน่
ああ、
ก็มาเรียกว่าเกมมาล่อเนอะ
あれは地髄。
เป็นแร่ที่ให้ความร้อนชนิดหนึ่ง
エネルギーを提供できる鉱石です。
เมืองด้านบนด้านล่างตัดขาดแล้วใช่ไหมตอนนี้ไม่ใช่การขนส่งเกมมาล่อเท่านั้นแหละที่ลำเลียงส่งได้อยู่
地上と地下が封鎖された今、地髄の輸送ルートのみが動いています。
และถูกส่งจากเมืองด้านล่างขึ้นไปด้านบนเพื่อแลกกับข้าว
地下が鉱石を送れば、地上が物資を下ろしてくれるんです。
ของเครื่องใช้เมืองด้านล่างด้านล่างนะ
下層部の住民の大半は鉱夫で、
ชากรส่วนใหญ่ underworld เนอะเป็นคนงานเหมืองที่ต้องอาศัยแร่ชนิดนี้
地髄を採掘して生計を立てています。
ทุกวันเพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าไม่มีเกมมาล่อ
地髄がなくなると、
ให้เผาแล้ว แล้วก็ผู้คนบนโลกใบนี้
この世界の人間は
ก็น่าเป็นกันหนาวตายไปตั้งนานแล้ว
凍え死ぬ。うん。
หืม
ここにはいないみたいです。
เราไปต่อกันดีกว่า คนที่เราตามมาก็มาอยู่ที่นี่แล้วล่ะ
さあ、行き。
โอ้โห ตามหาร่องรอยของวินไฟต่อ ถ้าเป็นผมแล้วก็คนอย่างแชมโป้นะไม่ไว้ใจอย่างยิ่งเลย ไหนดูซิว่าของที่มีอยากซื้อมีอะไรบ้าง คาลิเบอร์ซู เชียเชียคอนโทรลคาลิเบอร์ซู
え、
นี่แต่
オレグもいないようですね。
กระแกะอะไรก็เริ่มมาอยู่ไปไหนกันหมดนะเนี่ย
まさか
นายคงไม่ได้พาเราอ้อมไปแบบมั่วๆหรอกใช่ไหม
またうちらを騙そうとしてるんじゃないよね。
そんな、
ใครจะกล้าล่ะ
まさか、
ฉันทำงานได้ยังไงกันเล่าไว้ใจเถอะน่าเดี๋ยวก็หาเจอแน่นอน
安心してくださいって、すぐに。
เฮ้ยเอ๊ะอาคารใหญ่ที่อยู่ไกลนั่นมันคืออะไรกันนะ
あそこの大きい建物は何？
あれは炉心ですよ。
มันคือ Furnace Core
上下をつなぐ柱でもあります。
นะเป็นเสาหลักที่ชื่อว่า Overworld กับ underworld เมื่อก่อนผู้คนเดินทางขึ้นลงผ่านเสาต้นนั้นมาก่อนแต่
昔はあの柱を通して上下を行ったり来た。
それで？
ต่อมา ต่อมาทำไมเหรอ
長い話になります。
เรื่องมันยาวนะสุดคือตอนนี้
とにかく
การเชื่อมต่อ Overworld กับ underworld นั้นได้ถูกตัดขาด
今の上層部と下層部は連絡を。
お前以外はな。
ไปแล้ว ยกเว้นนายสินะ
お兄さん、その話はもうやめるって約束したじゃないですか。
โอ้เอ้ยเพื่อนรักบอกแล้วว่าไม่ใช่เหรอว่าเพื่อเรื่องนี้ฉันขอร้องล่ะอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวนี้มันเล่นละครเก่งจังเลยให้เรา โอเค
普段はこの時間になると
เราติซีเลอร์จะลาดตระเวนพื้นที่เขตนี้ที่นี่นะ
ゼーレが見張りをしてる。
อืม
ほら、あれを見て。
เฮ้ยพวกเธอดูสินั่นใครน่ะ เออนั่นบอนยานี่นา
どうやら揉めてるみたい。
ดูท่าทางเหมือนจะมาหาสักอย่างนะ
皆さん、
พรรคพวกอย่ามัวแต่ออกยืนอยู่เฉยๆสิจะปล่อยเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้เด็ดขาดนะ
じっと見てるだけのつもりですか？このことが明るみになったら困るの。
そう言われると
ถ้านายพูดแบบนี้นะชักชักอยากเห็นนาย
困るところを見てみたいかも。
งานเข้าแล้วสิล่ะ
注目されるのは困るが、
ทางที่ดีอย่ามัวทำตัวเป็นจุดสนใจมากเกินไป
あの娘を放っておくわけにもいかない。
แต่ทำตัวเป็นเมินเฉย และปล่อยให้เธอคนนี้อยู่ตามลำพังไม่ดีเท่าไหร่นะ แชมป์ถูกเรายืนอยู่เฉยไม่ได้
そう、そう、さすが話が通じ。
ใช่แล้วใช่แล้วล่ะ ตามนั้นเลยพวก
助けに行こう。
เราไปช่วยเธอกันเถอะ
調子に乗りやがって、こっちも手加減しねえぞ。
โอ้ดีจังเลยนะแล้วอย่ามาหาฉันไม่ออมมือเลยนะ โอ้โห ฟู อืม
よくも暴れてくれたわね。
กล้าลงมือในถิ่นของเราแบบนี้
手合わせしようじゃない。
อยากจะวัดกับฉันสักตั้งเลยไหมล่ะ
やべえ、ずらかるぞ。
ทำดีแล้วล่ะ รีบเห็นเร็วเข้า
ヘタレどもが。
เจ้าคนเลวชอบรังแกคนอ่อนแอ
ゼーレさん、
คุณซีเลอร์โอ้ลงไปทีโชคดีที่คนมาทันเวลาฉันนี่น่ะซึ้งใจสุดๆเลย
いいところに来てくれました。感謝してもしきれません。あの流浪者たち、
เจ้าพบคนคนในจอพวกนี้ชักนะเกิดไปแล้วนะ
遅延の縄張りで暴れるなんて。
ถึงกับกล้าลงมือไปในถิ่นของวินไฟแบบนี้
黙りなさい、散歩。
เยี่ยมไปเลยแชมเป
スバローグの脅威はゆっくりと解決すればいいわ。
เรื่องนี้นะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายสักนิดวิน ไฟ
今は遅延のことの方が優先よ。
ยังเหลือปัญหาที่ต้องจัดการอีกอย่างหนึ่งนายยังเพิ่งได้ สร้างมหาเพิ่มตอนนี้ได้ไหม
下層部に降りてきたシルバーメインがいると聞いたけど、
ฉันได้ยินมาว่ามีคนกองรับซิลเวอร์แมนคนหนึ่งนะมาที่ underworld ใช่เธอหรือเปล่านะ
あんたね。
あなたたち、
พวกคุณลักพาตัวฉันลงมาที่ underworld มีเจตนาอะไรกันแน่
私をここに連れてきて何を企んでる。
ふん、
วิเจียดอะไรกันแน่เนี่ยนะ
何を企んでるの？
เหรอ
だって
ฉันก็ยังคิดว่าเธอน่ะเป็นคุณหนูของเมืองด้านบนอยู่หรือไง
自分がまだ上のお嬢様だとでも思ってるのか。地上での暮らしは心地いいでしょ。
เมืองด้านบนน่ะมันสะดวกสบายใช่ไหมล่ะพวกเธอดูหรือเปล่า
地下がどんな風になったのか知ってる？
เมืองด้านล่างเปลี่ยนไปมากแค่ไหนพวกเธอเคยนึกถึงชีวิตของชาว underworld บ้างไหมเนี่ย
地下の人間がどうなったのか考えたことはある？
シルバーメインだって
ตอนนั้นซิลเวอร์แมนไม่ได้อยู่ที่ underworld อย่างสะดวกสบายสักหน่อยนะ
心地よく地上で暮らしてるわけじゃない。
พวกเราต้องต่อสู้กับศัตรู
ずっと敵と戦って
ตลอดเวลาเพื่อปกป้องระบบจาก monster ที่ปกป้องชาว overworld กับ underworld นะทุกคนต่างหากล่ะ
モンスターからベルボルグを守っている。地上と地下のみんなを守っている。
<laughs>
เฮ้อเธอนี่พูดจาดูดีจังเลยนะ
うまいことを言うのね。
การที่ดึงกองกำลังขึ้นมาไว้ด้านจนบน
地下の何を守ったの？シルバーメインを引き上げさせ通路を封鎖したのは
บนจนหมดแถมยังปิดกั้นสัญญาจร ด้านบนและด้านล่างเนี่ยนะเหรอการปกป้องด้านล่าง
どうせ剣奏者を守るためだけでしょ。
ถ้าพูดให้ฟังหน่อยก็คือทำเพื่อปกป้องผู้สร้างเมืองอะไรนั้นใช่ไหมล่ะ
守護者様にはご自身のお考えが。
ผู้ทักต้องมีเหตุผลของท่านนะ
ふん。
ชิ
とにかくついてきてもらうわ。
เอาเป็นว่าเธอคนนั้น
ボスがあんたたちに会いたがってる。
ฉันท่านโอเลนอยากเจอเธอมากเลย ดูเหมือนว่ามีเขาอะไรหลายอย่างที่ถามเธอเป็นกองขาวเลย
聞きたいことがあるらしいの。
奇遇ですね、ゼーレさん。
บังเอิญจังเลยนะคุณซีเลอร์
僕たちもちょうどボスに会いたくて。
เราก็มีเรื่องอยากจะคุยกับหัวหน้าเหมือนกัน เราไปพร้อมกันเลยดีไหม
同行してもよろしいでしょうか。
誰があんたなんかと。
ใครอยากจะไปกับนายกันล่ะ
こいつらは？
แล้วคนพวกนี้ใครกันแน่ เออ ฉันเป็นแขกผู้มีเกียรติจากหัวหน้าออเรนจ์น่ะ
ボスを知ってるの？
นายรู้จักหัวหน้าด้วยเหรอ แล้วทำไมฉันไม่รู้จักหน้านาย
見たことのない顔だけど。
ここの方々は
คืองี้นะ คนกลุ่มนี้คือผู้ที่มีความสามารถแบบที่หัวหน้ากำลังต้องการโดยด่วน
ボスの役に立つ人材で、ちょうどこれから連れて行こうと。
ฉันและฉันกำลังจะพาพวกเขาไปหาท่านโอเรนพอดีเลยนะ
ここに来たのは
เรามาที่นี่เพื่อตามหาสิ่งที่เรียกว่าสเตลรอนมันคือต้นเหตุของภัยพิบัติทุกอย่าง
性格というものを探すためだよ。あれが厄災をもたらした元凶で、
ขอแค่พวกเราหามันเจอเราก็จะ
探し出せばき。
お姉さん、それは誰にでも言っていいことじゃありません。
เออแอบเรื่องนี้เธอเที่ยวพูดกับคนอื่นไปทั่วไม่ได้นะโอเลนต่างหากเราที่เป็นหัวหน้าตัวจริง
ゼーレさんは何も知らないからボスに聞きましょう。
คุณซิเลอร์น่ะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกนะ
確かに知らないわね。
ก็ใช่ ฉันไม่เข้าใจหรอกแล้วก็ไม่ได้เป็นเครื่องฝากข้อความให้ด้วยนะตอนนี้วินไฟกำลังเจอปัญหาชนเมืองทุนอย่าง
それにあんたたちの伝言を受けるつもりもない。遅延が大航空のあたりで厄介ごとに遭遇したの。
หัวหน้ากำลังจัดการมันอยู่
ボスは今その件を処理してる。
ถ้าอยากเจอเขาจริงแล้วก็ งั้นก็มากับฉัน
本当に会いたいならじゃあね。
ปากทางก็แล้วกันนะ ขอตัวละกันนะ โอเค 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 ให้หาของนี่ ถือว่ากล้วยๆ โอเค เออเดี๋ยวรถนี่ลำ เออ การประสานปลดล็อกได้เยอะเลยให้เรา ตอนนี้ก็ของรับกบก่อ ประสาน โอเค สามารถสร้างอุปกรณ์ได้ ด้วย โลกที่โลกสลาย อืม งั้นวันนี้เราคงต้องจบกันแค่นี้ก่อนนะสำหรับใครที่ชอบ Honkai Star Rail อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ